สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พามา ลงทงลงทานะครับ พี่น้อง พามาใส่บั้งลันครับพี่น้อง ครับ อยู่ทงไฮทงหน้านะครับข้างล่างก็เป็นป้าผือนะครับ ครับ มาสิใส่บั้งลันครับมื้อนี้ใส่บั้งลัน อ่า ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็เบิ่งซอยกันนะครับ <laughs> สิพามาใส่บั้งลันนะครับบั้งลันก็เตรียมไว้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเป็นมีแบบตุ่มแล้วก็แบบท่อนะครับนี่ครับ ใส่เหยื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ท่อ พี วี ซี เด้อพี่น้องเป็นบั้งลันเท่านี้แหละนะครับ มีสองแบบนะครับมื้อนี้ใส่สิบบั้งครับแล้วก็ ตุ้มหาหลังเด้อพี่น้อง ตุ้มปลาไหลหาหลังเด้อครับ นะครับเดี๋ยวผม หาทำเลกันครับพี่น้อง หาบุงหมองใส่กันครับน่าจะแถวนี้แหละครับ กับพ่อหมองหนึงครับพี่น้อง ใส่ลงเบิงนะครับ เกียร์หญ้ากันเด้อพี่น้อง หาหญ้าโปกไว้กันครับพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ เหยียบหญ้าต้องดึงดึง ครับหลังนึงครับ ครับพี่น้อง ท่านมันสั้นเหงื่อลงกันครับพี่น้อง โอ้ยเลิกเถอะเนาะทางลง ครับบังหนึ่งครับ จำบ่ได้ก็ที่ได้เปิดคลิปเบิ่งแล้วพี่น้อง มาอยู่หมองใดเดีย <laughs> ครับไปต่อครับพี่น้องเอานัวหัวมวนนะครับ สานี่กับท่านได้ใส่ครับพี่น้อง สานี่กับท่านได้ใส่เด้อพี่น้อง ใส่สานี่ครับ ใส่ละบังแล้ว อืม อ๋อได้ใส่เงี้ยบ่ละบังนี่คือเบาๆแท้ สุดเกได้ เกียนี่พี่น้อง ครับ ลงไปลึกไปได้ ผมเห็นคู่สานะครับพี่น้อง เอ้ยลงมาขึ้นมาเร็วเร็ว มาขึ้นมา มีหมอนึงครับ ย่างลงได้ปะ ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็แต่น้ำบถ่วมตุ่มครับว่างไปรด เอ้า เนี่ยพี่น้อง ใส่ตามพะเยิมครับพี่น้อง ดากซี่ขึ้นฟ้า อยู่บนลง ครับ นี่บังหนึ่งครับ โอ้ทางนี้คือหกเลยครับว่าจีบย่างไปนี่ ใส่น้ำคลองนี่ไปนี่ครับว่าซั่น คือหกแต่พี่น้อง บูไปได้บ่นี่ เดี๋ยวที่ลองไปเบิ้งนะครับพี่น้อง เพื่อมันใส่ได้นะครับ ครับ นี่ก็ ทางผู้สานะครับ บังสุดท้ายครับพี่น้อง บังสุดท้ายเส้นทางโค้งนี่แหละ นี่ครับ บังสุดท้ายเส้นทางโค้งพอดีครับ ขากลับครับ ครับเดี๋ยวเพิ่งอื่นมาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าจะได้ พ่อโตบ่นะครับ อื่นเศร้าเดี๋ยว มายามกันครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องหัวหยองๆตื่นนอนไหมนะครับ <laughs> บรรยากาศดีครับเช้ามื้อนี้นะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ยามตุ้มปลาไหลครับพี่น้อง หลังแรกนะครับอยู่นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับหลังแรกแหกมันที่มีโตบ่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง เห็นมาเนาะนี่เนาะ นี่ครับตัวปลาไหล ได้อยู่ครับได้อยู่ ตัวหนึ่ง นะครับ เอาถือว่าหลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง ไปเบิ้งหลังต่อไปเด้อพี่น้อง ได้อยู่ครับได้อยู่ อ่าหลังแรกแหกหมานครับ ผู้จัดการก็มานะครับ <laughs> ตุ่มผมว่าผมใส่ไว้นี่แหละพี่น้อง ลงไปเบิ้งกันครับ มันก็จำบ่ได้เด้อ โอ้นี่ดี ติดไปเนาะนี่เป็นตุ่มครับพี่น้อง มีโตบ่ อืมบ่มีโตครับพี่น้องตุ่มนี้ ครับไปกันต่อครับ บังหนึ่งครับพี่น้อง อ้าว เป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ง่าหลุดครับ เปีย ง่ามันนะครับ เอาครับพี่น้องไปต่อครับง่าหลุด ตัวนี้ง่าหลุด นี่บังหนึ่งพี่น้อง เออมีตัววะ เอ้าเปียกคน บ่มีนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นตุ่มครับพี่น้อง มันมีโตเลยพี่น้อง มีครับ หลังต่อมาครับพี่น้อง เริ่มจิมานบ่ บางเปล่าครับพี่น้องหลังนี้ นี่เป็นตุ่มครับพี่น้อง ยังจีมีโตบ่นะครับ ตัวนี้ก็มีโตครับ บางหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ใส่สูงพดมีโตหรอตัวนี้ มิดซีรี ไปแล้ว อุ๊บ ในเอียนตัวเดียวครับพี่น้องเบื้องหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็จิ หันหน้าเมื่อแล้วครับพี่น้อง สุดนะครับผมครับอยู่นี่ เนาะคือเบาๆแท้ แป๊วนะครับ มิดจีรี เปิดเบิ้งเอียนดูยาย <laughs> เอียนกำพร้าตัวหนึ่งครับพี่น้อง สรุปได้เอียนกำพร้าตัวหนึ่งเนอะ เออโอเคเห็นไหมครับ เปิดแล้วได้ตัวเดียว <laughs> ครับผลงานมื้อนี้นะครับ เอียนกำพร้าตัวหนึ่ง คือว่าใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง ใส่ปลาไหลครั้งแรกนะครับ ได้เอียนมาตัวหนึ่ง เป็นไส้เงี้ยหอยครับพี่น้องเงี้ยหอยสุรีนะครับ คนเราย่อมมีการเรียนรู้ครับพี่น้อง <laughs> อย่าหัวควนเจ้าของครับ ใส่ใส่ผิดทางใส่บังลัน โอ้ยปีนหลอกแล้วคุณ
กำพร้าบ่มีพ่อมีแม่
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นี้เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปแก้มืออยู่ครับ
เรียนกำพร้าบ่มีพ่อมีแม่